จะเป็นยังไงเมื่อสาวสวยไปหลบพายุทอร์นาโดยังบ้านไร่ แต่กลับพบสิ่งอันตรายยิ่งกว่าเดิม สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญ เรื่อง Trapped in the Farmhouse นำแสดงโดยเจนน่ามิสโน แกเบรียลแพลนเตอร์ และซิดนีย์อาคูดอง ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขณะวิทยุแจ้งเตือนพายุทอร์นาโด แต่ดูเหมือนแจ็คจะไม่สนใจ เพราะเอาแต่เตรียมอาหารเช้า ดอกไม้จัดใส่ถาดอย่างอารมณ์ดี จากนั้นก็เดินขึ้นบันไดไปยังห้องใต้หลังคา ที่เขาใส่กุญแจอย่างแน่นหนา ก่อนจะไขกุญแจแล้วนำถาดอาหารไปวาง ทันใดนั้นก็มีคนมาคว้าไปกิน แล้วภาพก็ตัดมาที่เอมมาตื่นนอนขึ้นมาบนรถยนต์ส่วนตัว สักพักก็เปิดวิทยุฟัง ซึ่งพอรู้จะมีพายุพัดมาทางนี้ก็รีบขับรถออกไป ขณะเอมมาแวะซื้อแผนที่กับสิ่งของจำเป็น เจ้าของร้านก็เตือนว่าจะมีพายุลูกใหญ่เข้า ดังนั้นควรรีบขับออกไปให้ไกลจากบริเวณนี้ ทำให้เธอเริ่มกลัวขึ้นมา แล้วระหว่างทางเธอก็โทรหาน้องสาว แต่น้องก็ดันปิดเครื่อง เธอเลยฝากข้อความให้โทรกลับ จากนั้นก็โทรหาไบรอัน แต่ก็กดวางก่อนที่เขาจะรับสายครับ หลังขับรถมาได้สักพัก เอ็มมาก็พบว่ารถยางแบนเลยจะลงไปเปลี่ยน แต่เครื่องมือก็ดันไม่มี ทันใดนั้นเสียงหวูดเตือนพายุก็ดังขึ้น ทำให้เธอเริ่มกลัว แถมสัญญาณมือถือก็ไม่มีอีก ดังนั้นพอเห็นด้านหน้าไม่ไกลมีบ้านคน ก็ฝืนขับรถไปที่นั่นครับ ด้านเอมมาเธอลงไปเคาะบ้านขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครอยู่ สักพักเสียงหวูดก็ดังขึ้นอีกครั้ง ทำให้เธอตกใจกลัว ทันใดนั้นแจ็คก็โผล่มา แล้วก็พาเธอไปหลบยังห้องใต้ดิน เธอจึงชั่งใจอยู่สักพัก แต่พอเห็นพายุใกล้เข้ามา ก็ตัดสินใจตามเขาลงไป เมื่อเอมมาลงมาด้านล่าง แจ็คที่เห็นเธอระแวงว่าห้องจะพังก็บอก แม้ห้องนี้จะสร้างสมัยสงครามโลกครั้งแรก แต่มันก็ทนทาน บลาบลาบลา จากนั้นก็แนะนำให้เธอหายใจเพื่อผ่อนคลาย ทว่าจริงๆแล้วเธอระแวงเขาต่างหาก หลังพายุสงบลง แจ็คก็ชวนเอมมาออกไปด้านนอก แต่เธอก็ยังคงกลัวอยู่ เพราะตะกี้พายุแรงมาก เขาเลยปลอบว่าไม่เป็นไร ซึ่งพอขึ้นมาแล้ว เธอก็ขอใช้โทรศัพท์ เขาเลยบอกโทรศัพท์คงเสีย แล้วพอเห็นเธอเป็นกังวล ก็อาสาจะเปลี่ยนยางรถให้แทน ทำให้เธอดีใจ ทว่าเขาก็มีเงื่อนไข คือต้องหลังทั้งคู่ดื่มกาแฟด้วยกัน ซึ่งเธอก็ตอบตกลง เพราะอยากจะเข้าไปล้างหน้าล้างตาอยู่พอดี ขณะเอมม่าอยู่ในห้องน้ำ เมื่อเห็นรอยฟกช้ำที่แขนของตัวเองก็รู้สึกแย่ ยิ่งออกมาเห็นข่าวพายุจะเข้าอีกหลายลูก และไฟอาจดับเป็นวงกว้างก็กังวล สักพักแจ็คก็โผล่มาพร้อมกาแฟ เธอเลยขอบคุณเขาทั้งเรื่องกาแฟและพาหลบพายุ จากนั้นก็แนะนำตัวและพูดคุยกันจนเธอได้รู้เขาเสียภรรยาไปเมื่อปีที่แล้วจากอุบัติเหตุรถยนต์ส่วนลูกสาวชื่อไคลี่อายุสิบหกปีอาศัยอยู่กับยายดังนั้นตอนนี้เขาเลยอาศัยอยู่ที่นี่คนเดียวสักพักเขาก็เปลี่ยนเรื่องโดยจะออกไปซ่อมรถเธอเลยจะออกไปช่วยด้วยแต่เขาก็ปฏิเสธโดยอ้างข้างนอกอันตรายก่อนทิ้งท้ายว่าเธอเหมือนภรรยาของเขามากนั่นเลยทำให้เธอรู้สึกแปลกๆกับคำพูดนั้นด้านเอมม่าที่อยู่ในบ้านโดยที่ไม่มีอะไรทำเลยเดินสำรวจไปเรื่อยแล้วก็ได้เห็นภาพถ่ายครอบครัวของแจ็คเพียงแต่ไม่มีรูปของเขาเลยกับจานชามที่ยังไม่ได้ล้างมากมายทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงดังที่ด้านบนเธอเลยจะเดินขึ้นไปดูแต่แจ็คก็โผล่มาเรียกเสียก่อนทั้งคู่จึงลงไปด้านล่างสักพักเธอก็นึกขึ้นมาได้ว่าต้องโทรหาน้องสาวเลยจะออกไปเอาโทรศัพท์ที่รถแต่เขาก็ห้ามไว้อีกครั้งและอาสาไปเอาให้เองขณะทั้งคู่นั่งทานอาหารด้วยกันแจ็คก็พูดถึงครอบครัวทำให้เอมม่ารู้สึกสงสารเขาแล้วก็พูดถึงไบรอันหรือแฟนหนุ่มของตัวเองบ้างแต่จู่ๆเขาก็พูดแทรกขึ้นมาว่าเธอคงคิดไบรอันไม่เหมาะกับเธอและรู้สึกไม่ปลอดภัยเมื่ออยู่ด้วยเพียงแต่เธอไม่กล้าจะยอมรับความจริงนั่นเลยทำให้เธอรู้สึกแปลกๆเพราะมันจริงบางส่วนทันใดนั้นทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงดังที่ชั้นบนเขาเลยอาสาไปดูให้ก่อนลงมาบอกน่าจะเป็นลมพัดกิ่งไม้มาโดนหลังคาเมื่อเอมม่ามาดูข่าวก็พบพายุมีกำลังแรงขึ้นแล้วพอเห็นแจ็คกำลังล้างจานก็ไปสำรวจตรงรูปถ่ายอีกรอบเขาเห็นอย่างนั้นจึงรีบเดินมาอธิบายเธอที่กลับมาระแวงเลยขอกุญแจรถโดยโกหกต้องรีบไปหาน้องสาวที่กำลังป่วยเขาจึงยื่นกุญแจรถให้แม้จะไม่เต็มใจนะก็ตามด้านเอมม่าเมื่อขับรถออกไปได้ไม่ไกลก็พบพายุลูกใหญ่กำลังพัดเข้ามาเธอจึงกลับไปขอความช่วยเหลือจากแจ็คอีกรอบแต่เขาก็ไม่อยู่แม้เธอจะเห็นเหมือนมีคนอยู่ห้องใต้หลังคาก็ตามทันใดนั้นเขาก็เปิดประตูแล้วพาเธอไปหลบยังห้องใต้ดินเหมือนเดิมแต่เนื่องจากประตูมันเก่ามากเลยต้องใช้เวลาเปิดสักพักนั่นเลยทำให้เธอตกใจกลัวเพราะพายุกำลังใกล้เข้ามาทว่าสุดท้ายก็ลงมาได้ก่อนที่พายุจะพัดมาถึงพอดีหลังพายุสงบลงขณะแจ็คจะไปเปิดประตูก็นิ่งไปพร้อมรำพึงเบาๆถ้าเปิดเธอก็จะจากไปอีกจึงลังเลทำให้เธอเริ่มกลัวเลยขอร้องให้เขาเปิดประตูซึ่งสุดท้ายเขาก็ยอมเปิดประตูให้เธอเมื่อทั้งคู่เข้ามาในบ้านก็พบบ้านเละเทะไปหมดแถมไฟยังดับอีกแจ็คที่เห็นเอมม่าดูหวาดกลัวเลยชวนมาเต้นรำด้วยกันแต่เธอก็ปฏิเสธโดยอ้างต้องรีบกลับไปหาน้องสาวทำให้เขาโมโหเล็กน้อยแต่พอเห็นเธอยืนยันจะไปให้ได้เลยขอร้องให้เธออยู่ช่วยเขาตอนรีสตาร์ทเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก่อนซึ่งเธอก็ตอบตกลง ทว่าขณะเขากำลังซ่อมแซมเธอก็แอบย่องไปที่รถแต่พอเดินไปถึงก็พบเขาหายไปก่อนที่จะโผล่มาและฟาดเธอจนสลบไปครับด้านเอมม่าเมื่อได้สติก็พบตัวเองอยู่ในบ้านและถูกมัดมือมัดเท้าจึงตกใจ แจ็คที่เข้ามาพอดีเลยแก้ตัวที่มัดก็เพื่อกันไม่ให้เธอทำร้ายตัวเองก่อนจะเข้ามาทำแผลให้ ทำให้เธองงงๆแต่พอตั้งสติได้ก็ขอให้เขาปล่อยเพราะเธอเริ่มจะกลัวเขาอีกอย่างเขาก็มีอาวุธด้วยแต่เขาก็อ้างที่ทำก็เพื่อช่วยเธอทั้งจากพายุและไบรอันเนื่องจากเห็นรอยฟกช้ำที่ไบรอันทำเธอรู้อย่างนั้นเลยพูดจาด้วยดีๆจนเขาเริ่มใจอ่อนเธอเลยได้โอกาสขอไปเข้าห้องน้ำขณะแจ็ครอเอมม่าเข้าห้องน้ำก็รู้สึกนานเกินแถมเรียกไปก็เงียบอีกเลยงัดประตูเข้าไปจนเห็นหน้าต่างเปิดดังนั้นเลยรีบออกไปดูด้านนอกเพราะคิดว่าเธอหนีไปแล้วแต่ความจริงเธอแอบหลบอยู่หลังม่านซึ่งพอเห็นมันไม่อยู่ก็รีบหยิบโทรศัพท์ก่อนย่องไปที่รถแต่ก็พบรถสตาร์ทไม่ติดเพราะแบตเตอรี่ถูกถอดออกไปดังนั้นเลยไปแอบในโกดังเก็บของแทน ด้านเอมม่าเมื่อเห็นโทรศัพท์มีสัญญาณก็รีบโทรหาตำรวจแต่ก็ไม่มีใครรับเพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่มัววุ่นอยู่กับเรื่องพายุทันใดนั้นน้องสาวก็โทรมาเธอเลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้น้องฟังทำให้น้องตกใจมากส่วนเอมม่าในขณะที่เล่าก็เห็นแสงไฟจากห้องใต้หลังคาแล้วก็เห็นแจ็คเดินผ่านหน้าบ้านก่อนโทรศัพท์จะถูกตัดไปเพราะไม่มีสัญญาณเธอจึงตัดสินใจวิ่งหนีแต่พอเห็นพายุลูกใหม่กำลังมาเธอที่ไม่มีทางเลือกเลยต้องยอมเข้าบ้านไปหลบพายุกับมัน แล้วภาพก็ตัดมาที่เอมม่าถูกมัดมือมัดเท้าไว้อีกครั้งส่วนแจ็คก็สงสัยทำไมเธอถึงไม่ไว้ใจมันทำให้เธอขำแล้วถามกลับจะให้ไว้ใจคนที่ถืออาวุธวิ่งไล่เธอได้ยังไง มันเลยอ้างเพราะมันเป็นคนช่วยเธอจากพายุลูกแล้วลูกเล่าอีกอย่างมันก็แคร์เธอไม่เหมือนกับไบรอันแต่เธอก็ไม่เชื่อแล้วก็ถามตกลงห้องใต้หลังคามีอะไรใช่ไคลี่หรือเปล่ามันจึงโมโหขึ้นมาและโวยวายแต่สักพักก็เปลี่ยนเป็นมาคุยดีๆและบอกที่ทำก็เพราะเป็นห่วงเธอและก็อยากให้เรามาอยู่กันแบบครอบครัวจากนั้นก็เดินออกไปจากห้องใต้ดินเพื่อสงบสติอารมณ์ขณะแจ็คขึ้นมาเก็บข้าวของของเอมม่ารวมถึงนำรถของเธอไปเก็บไว้ในโรงรถก็พบรองนายอำเภอมาหาเนื่องจากน้องสาวของเอมม่าเป็นคนโทรไปแจ้งซึ่งมันก็ทำทีเป็นคุยดีและบอกไม่รู้เรื่องอะไรรองเลยไม่ได้สงสัยเพราะรู้จักภรรยากับไคลี่จากนั้นหล่อนก็ขอตรวจสอบรอบๆจนไปพบรอยล้อรถ แจ็คเลยอ้างไคลี่เพิ่งเดินทางกลับไปก่อนที่พายุจะมาแต่หล่อนก็ดันหันไปเห็นแก้ววางอยู่สองใบ ดังนั้นจึงขอเดินดูรอบๆอีกครั้งจนไปได้ยินเสียงเอมม่าร้องขอความช่วยเหลือจากห้องใต้ดินทว่าพอลงไปได้และเห็นเอมม่าหล่อนก็โดนแจ็คจัดการทำให้เอมม่าตกใจมากด้านแจ็คมันนำเอมม่าเข้ามาในบ้านแล้วก็หงุดหงิดพอเรื่องราวชักไปกันใหญ่แต่พอเห็นเธอนิ่งๆก็นำน้ำมาให้ดื่มก่อนบอกจะทำออมเล็ตให้ทานพรุ่งนี้และถ้าภรรยามาเจอเธอก็คงจะเข้าใจเรื่องทั้งหมดแน่นอนเช่นเดียวกับไคลี่ที่คงชอบเธอพอรู้เธอเป็นครูเนื่องจะไปรื้อดูเอกสารในรถของเธอทำให้เธอตกใจแต่ก็พยายามตั้งสติและบอกยอมรับข้อเสนอของมันเพียงแต่มันต้องแก้เชือกที่รัดเธอก่อนทว่ายังไม่ทันที่มันจะได้ตอบเธอก็สลบไปเพราะเครื่องดื่มนั่นเมื่อเอมม่าได้สติก็พบแจ็คกำลังดูวิดีโอของครอบครัวเธอที่เห็นมันเผลอเลยกระแทกโต๊ะเบาๆเพื่อให้ปากกาตกลงมาจากนั้นก็นำปากกามาไขกุญแจมือซึ่งพอไขได้ก็ได้เห็นแท้จริงแล้วครอบครัวที่มันพูดถึงมาโดยตลอดเป็นครอบครัวของคนอื่นทำให้เธอหวาดกลัวมายิ่งกว่าเดิมดังนั้นจึงค่อยๆเดินหนีไปทางห้องครัวแล้วก็ไปเจอกุญแจทันใดนั้นก็คิดอะไรขึ้นมาได้ด้านเอมม่าเธอแอบขึ้นไปยังห้องใต้หลังคาซึ่งขณะกำลังไขกุญแจมันก็ดันรู้ตัวจึงรีบขึ้นมาหาเธอแต่ก็ไม่ทันเพราะเธอปิดประตูได้ก่อนทำให้มันโมโหมากส่วนเอมม่าขณะสำรวจห้องใต้หลังคาก็ได้เจอไคลี่หล่อนเลยเล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งจู่ๆแจ็คก็โผล่มาขอใช้โทรศัพท์ซึ่งพอแม่เผลอมันก็มามัดแม่เธอเห็นอย่างนั้นจึงรีบวิ่งหนีแต่สุดท้ายก็หนีมันไม่พ้นเอมม่ารู้อย่างนั้นก็สงสารไคลี่จึงไปค้นหาอุปกรณ์ช่างเพื่อมาตัดโซ่จนไปเจอครีมตัดเหล็กส่วนแจ็คที่โกรธจัดก็เดินไปยังโกดังเก็บของพร้อมๆกับเสียงเตือนว่าพายุลูกใหญ่กำลังจะมาด้านแจ็คมันนำเลื่อยไฟฟ้ามาพังประตูซึ่งพอเข้าไปยังห้องใต้หลังคาได้ก็เป็นเวลาเดียวกับที่เอมม่าตัดโซ่ให้ไคลี่ได้พอดีดังนั้นพอรู้มันจะขึ้นมาก็แอบหลบแล้วพอมันเผลอก็หนีลงไปด้านล่างจากนั้นก็ไปเข้าห้องน้ำเพื่อปีนหน้าต่างออกไปด้านนอกเพราะมันใช้ไม้ตอกปิดประตูทุกบานมันเห็นอย่างนั้นเลยรีบออกไปตามหาซึ่งพายุก็กำลังจะพัดมาพอดีมันเลยตะโกนเรียกให้ทั้งคู่มาหลบพายุเอมมาที่แอบอยู่แล้วเห็นมันออกห่างจากห้องใต้ดินก็พาไคลี่วิ่งหนีลงห้องใต้ดินและรีบปิดประตูมันที่วิ่งกลับมาไม่ทันก็ตะโกนขอร้องให้ทั้งคู่ช่วยเปิดทันใดนั้นพายุทอร์นาโดก็พัดมาทางนี้ครับหลังพายุสงบลงเอมมากับไคลี่ก็ออกมาด้านนอกเลยได้เห็นสภาพบ้านที่ถูกพายุพัดจนข้าวของกระจัดกระจายแล้วพอหันไปมองรอบๆเมื่อไม่เห็นแจ็คทั้งคู่ก็กอดกันด้วยความโล่งใจ ก่อนจบเมื่อนายอำเภอมาถึงก็บอกแจ็คคงเล็งครอบครัวนี้ไว้นานแล้วถ้าดูจากรูปถ่ายในโทรศัพท์ของมันแล้วก็จะทำการติดต่อญาติญาติให้มารับไคลี่ไคลี่ได้ยินอย่างนั้นเลยจะขออยู่กับเอมม่าเป็นการชั่วคราวซึ่งเอมม่าก็ยินดีก่อนที่นายอำเภอจะบอกได้รายงานเรื่องทั้งหมดให้น้องสาวของเอมม่าทราบแล้วนั่นเลยทำให้เธอโล่งใจมากสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของเอมม่าที่กำลังจะขับรถไปหาน้องสาวเนื่องจากเพิ่งเลิกกับแฟนหนุ่มแต่ก็ดันไปเจอพายุทอร์นาโดเข้าเธอจึงต้องไปหลบยังบ้านหลังหนึ่งแล้วก็เพิ่งมารู้ภายหลังว่าชายหนุ่มที่ช่วยเธอเป็นโรคจิตดังนั้นเธอเลยต้องหาทางเอาตัวรอดจากทั้งชายหนุ่มและพายุทอร์นาโดที่กำลังจะพัดมาทางนี้ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Trapped in the Farmhouse หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี สี่จุดเก้า คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ